เป็นเมนูที่ทำง่ายแล้วก็อร่อยด้วยนะคะทุกคน วันนี้เราก็จะทำเมนูผัดน้ำพริกปลากระป๋องละค่ะ เราได้ปลากระป๋องมาในราคา สิบห้า บาทนะคะ ก่อนอื่นเราก็จะหั่นหอมใหญ่กระเทียมแล้วก็ตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปก่อนเลยค่ะ พอน้ำมันเริ่มร้อนเราก็จะใส่หอมใหญ่กระเทียมที่เราสับลงไปก่อนค่ะ ตามด้วยปลากระป๋องค่ะ แล้วเราก็จะปรุงรสตามชอบเลย ใครชอบแบบไหนก็ใส่ตามนั้นเลย ใส่ผงแซ่บผงนัวลงไป แล้วก็ใส่น้ำปลาร้าลงไป ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ น้ำปลาร้า ส่วนทางนี้ชอบกินน้ำปลาร้าก็ใส่ลงไปค่ะ แล้วก็ใส่พริกป่นลงไปค่ะ แค่นี้เราก็จะได้ผัดน้ำพริกปลากระป๋องนะคะ ผัดให้เข้ากันค่ะ แล้วก็ชิมรสดูตามชอบ ถ้าขาดเหลืออะไรเราก็ใส่เพิ่มได้ค่ะ แค่นี้มากินด้วยกันค่ะ
สวัสดีค่ะมื้อนี้ชวนกินอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะ ได้เมนูค่ะ น้ำพริกปลากระป๋องค่ะ ทุกคนทำใหม่ๆเลยค่ะ กินกับข้าวสวยค่ะ เมนูเขาเบิดหมอด้วยค่ะนี่ แบบชิมดูแล้วว่าอร่อยค่ะ แต่ว่าเป็นตากินง่ายอยู่ เดี๋ยว ตักมีพริกด้วยใส่พริกแบบ ลูกพริกโดดๆลงไปเลยด้วยนี่ กินกับผักค่ะ วันนี้กินแบบง่ายๆเลย อืม อร่อย อร่อย ตรงนี้ดอกกระเจียวออกหลายค่ะ ก็เลยได้มา วันนี้ขอกินแบบสดๆ ปลากระป๋องแบบว่าเป็นเนื้อเนื้อเลยนะ เป็นชิ้นๆอยู่ อืม เป็นเมนูที่แบบว่า อร่อยค่ะ ทำง่ายด้วย ได้ไก่เมื่อเช้า ใส่พริกไปด้วย อืมอยากบอกว่าอร่อย แครอทหวาน หวานค่ะ แบบนี้หวานเลย ใส่แบบนี้ลงไปเลย ข้าวลงไปด้วย แค่นี้ก็อร่อยแล้วค่ะ แบบลวกก็มี มันอร่อยค่ะ อืม แครอทหวานมาก เข้ากัน อร่อยมากค่ะทุกคน อันนี้ปลากระป๋องจะใส่เป็นชิ้นๆไปเลยนะคะ ชิ้นใหญ่ๆ